ณิชาฟาดลุคนี้เด่นกว่ารอยยิ้มก็แผ่นหลังนี่แหละ นางเอกสาวณิชา-ณัฏฐณิชาฟาดลุคนี้เด่นกว่ารอยยิ้มก็แผ่นหลังนี่แหละ แฟนคลับแห่ชมความแซ่บ นอกจากความสามารถด้านการแสดงจะเก่งแล้ว เรื่องหน้าตาก็ไม่เป็นสองรองใคร สำหรับนางเอกสาวณิชา-ณัฏฐณิชา ที่ช่วงนี้จะเห็นเจ้าตัวขยันเสิร์ฟลุคเซ็กซี่ออกมาทางอินสตาแกรมอยู่บ่อยๆ ล่าสุดทำเอาชาวเน็ตฮือฮาเมื่อสาวณิชาได้โพสต์ภาพใส่เสื้อคล้องคอแหวกหลังลึกโชว์ผิวขาวเนียนใส ที่หนุ่มๆเห็นแล้วก็ต้องร้องสามว้าวเลย เสิร์ฟพร้อมรอยยิ้มอันสดใสเห็นแล้วใจละลาย แต่ยิ้มแรงขนาดนี้ก็สู้แหวกหลังไม่ได้ เรียกว่าเด่นกว่ารอยยิ้มก็แผ่นหลังละจ้า ไม่รู้ว่าเมื่อวานหนุ่มโตโน่เห็นภาพนี้แล้วจะหัวร้อนออกอาการห่วงไหมนะ รอติดตามกัน แต่ที่แน่ๆมีแฟนคลับเข้ามากดไลค์พร้อมชมว่าน่ารักแซ่บเบาๆของสาวณิชากันมากเลยทีเดียว ขอขอบคุณภาพณิชา-ณัฏฐณิชา ภาพและแหล่งข้อมูลข่าว ไอ เอ็น เอ็น News ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ